ไม่มีใครรู้ได้เลยนะคะว่าจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ เดี๋ยวนี้ก็ได้ ระหว่างเห็นกับได้ยินเนี่ย ต้องมีจิตเกิดแทรกขั้น หลายขณะมาก แต่ขณะใดก็ตามนะคะ ซึ่งจิตเกิดขึ้นทำกิจเคลื่อนจากความเป็นบุคคลนี้ เป็นบุคคลนี้ต่อไปไม่ได้เพราะจิตนั้นเกิดขึ้นทำกิจนั้นแล้วดับ เป็นปัจจัยให้จิตต่อไปเกิดตามกำลังของกรรมหนึ่ง ตามปัจจัยมากมายที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเพราะฉะนั้นใครจะรู้ฮะพูดอยู่เดี๋ยวนี้ก็ตายได้ ได้หมด เพราะฉะนั้นจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์ทำทันที รอไว้จะได้ทำไหม ใครรู้ว่าจะได้ทำหรือไม่ได้ทำ แล้วก็อะไรมีค่าที่สุด ทรัพย์สินเงินทอง สำหรับใช้หรือสำหรับติดข้อง ใช่ไหมคะ มีเงินแต่ไม่ใช้เนี่ยมีเงินเหรออยู่ไหนคะไม่ได้ใช้ ใช่ไหมคะแต่ทรัพย์สินเงินทองมีไว้ เพื่อใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์